มีรถครอบครัวสไตล์ VIP มาฝาก 1 คันนะครับ คันนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ เป็นระบบไฮบริดนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ มีซันรูฟด้วยครับ เบาะไฟฟ้านะครับ รถได้สวยนะครับ คันนี้เป็นตัวนำเข้าจาก Japan นะครับ Toyota Estima นะครับ เครื่อง 2004 ออโต้ไฮบริดนะครับ ขับ 4 นะครับ ปี 2008 ตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เป็นมือเดียวดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ 359,000 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยนะครับ คันนี้ผ่อน 9,300 โดยประมาณผ่อนได้ 5 ปีนะครับ 9,000 ต้นๆนะครับ ภายในสวยนะครับ คันนี้เป็นสรุปนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ คันนี้ชมได้เช็คได้นะครับ เป็นสรุปนะครับ เปิดปิดได้นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆครับ กว้างขวางนั่งสบาย เป็น 5 ที่นั่ง 6 ที่นั่ง 7 ที่นั่งนั่งได้เลยครับ รถได้สวยนะครับ แถวที่3นะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้านะครับสำหรับเบาะแถวที่3นะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ คันนี้กว้างนั่งสบายนะครับ ระบบไฮบริดใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ เรารับประกันระบบไฮบริดให้อีก 10 เดือนนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เบาะแถวที่ 3 ปรับไฟฟ้านะครับ รถได้สวยนะครับ สภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ระบบไฮบริดใช้งานได้ปกตินะครับ เรารับประกันให้อีก 10 เดือนนะครับ ภายในสวยระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ แอร์ออโต้เย็นทั่วถึงเย็นทั้งคันแน่นอนนะครับ ระบบไฮบริดใช้งานได้ปกตินะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ก็ต้องแจ้งตามตรงนะครับ เครื่องจักรเป็นปี 2008 นะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ระบบไฮบริดตอนนี้ใช้งานได้ปกติ แบตเนี่ยเปลี่ยนรอบ 2 มาแล้วนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งไป restore มานะครับ ก็คือดูแลศูนย์ข้างนอกนะครับ ใช้ อู่นอกนะครับ ดูแลระบบไฮบริดเขาเรียกว่า restore นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นบางประจุนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมาทั้งลูกนะครับ ก็ยังมีรับประกันให้อีก 10 เดือนนะครับ ใครที่เข้าใจสนใจนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ปัจจุบันนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั้งลูกเปลี่ยนศูนย์ก็จะอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นนะครับสำหรับระบบไฮบริดนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ แต่ก็จะมีอู่นอกนะครับที่เขารับทำเปลี่ยนเป็นเซลล์เปลี่ยนเป็นลูกอะไรเงี้ยครับไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดอ่ะก็อยู่ที่ว่าจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับ เช่นว่าเซลล์ไหนเสียก็เปลี่ยนเซลล์นั้นออกไปครับแล้วก็ซ้ำเข้าไปใหม่ ร้านเขาก็จะมีรับประกันมาให้นะครับ 10 เดือนปีหนึ่งแล้วแต่ครับ แต่อันนี้เขาทำไปแล้วนะครับ ทางผมเนี่ยเช็คมาแล้ว ดูแลแล้ว ยังใช้งานได้ปกติและก็สมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับระบบไฮบริดนะครับ เราจึงรับประกันให้อีก 10 เดือนนะครับ ใครที่เข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับ ก็นำไปใช้งานต่อนะครับ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ท่านจะดูแลศูนย์นอก หรือท่านจะเปลี่ยนทั้งลูกที่ศูนย์ใหญ่โตโยต้าเลยก็ได้นะครับ อัตราเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นนะครับสำหรับแบตเตอรี่ของ Estima นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่างบเราสะดวกแบบไหน อู่นอกหรือศูนย์ใหญ่ก็จัดไปเลยนะครับ ฉะนั้นใครที่เข้าใจนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เข้าใจนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นระบบไฮบริดนี่แหละครับ ปัจจุบันใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทั้งคันเลยครับ เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากๆนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับแอร์เย็นทั่วถึงมากๆนะก็สวยหรูนั่งสบายแน่นอนนะครับใครเข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับคุ้มครับถึงแม้อนาคตจะต้องเปลี่ยนแต่ท่านใช้ได้ยาวอีก7ปี8ปีใช้ได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ตกยุคแน่นอนนะครับระบบ Hybrid ของ Toyota เขาแน่นอนจริงๆนะครับรถคันนี้สวยสภาพดีดูแลมาดีมากๆไมล์แท้ประมาณ 250,000 กิโลเมตรนะครับแจ้งนะครับชัดเจนนะครับ ฟังถึงตอนนี้ถ้าใครตัดสินใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับคุ้มนะครับกับราคานี้นะครับเมื่อเทียบกับคุณภาพของ Estima นะครับจบแน่นอนสวยหรูดูดีนั่งสบาย Toyota Hybrid